ช่วงนี้นะคะก็เป็นช่วงใหม่ของรายการเราค่ะ ซึ่งเราก็จะนำเอาสิ่งที่อยู่ในกระแสสิ่งที่กำลังดัง หรือว่าสิ่งที่ทำให้หลายคนเนี่ยสนใจสร้างความฮือฮาได้ มาแนะนำกันค่ะ แล้ววันนี้นะคะเราก็จะมีน้องๆค่ะมาเป็นหนูทดลองให้กับเราค่ะ ก็จะมี
สวัสดีค่ะ อูค่ะ
สวัสดีค่ะฝ้ายค่ะ
สวัสดีค่ะ แป้งค่ะ
วันนี้จะพาทุกคนมาทดลองของเล่นอันใหม่ เราไปซื้อมาร้านขายยา สามารถทดสอบได้ว่าผิวของเรานั้นมีความชุ่มชื่นแค่ไหนนะคะ แล้วก็มีความมันแค่ไหน แล้วก็มีความหยาบกร้านหรือว่าความนุ่มนิ่มแค่ไหนอ่ะแต่ก่อนอื่นที่จะวัดเนี่ย แต่ละคนเนี่ยอาบน้ำเสร็จแล้วดูแลผิวกันยังไงบ้าง
ไม่อาบค่ะ จริงๆแล้วต้องบอกว่าการอาบน้ำบ่อยๆเนี่ยมันทำให้น้ำขาดแคลน
เหรอใช่เหรอเออ
ระยะ อาบเถอะ
ถูกต้องค่ะ
งั้นเดี๋ยวเรามาทดสอบกันเลยดีกว่า ใกล้ตัวเลยอ่ะมาฝ้ายเริ่มก่อนคนแรกเลยค่ะเอาผิวหน้าดีกว่าเอ้ยผิวตัวดีกว่า
ยกแขนให้ยังจะเอาผิวหน้าอีก
เอาจมูกมาไม่ใช่ตืดตืดตืดอ่า
ท้องไหมพี่
ไม่ท้องแต่จะผิวมันมากอันนี้คือคำว่าออยนี่คือมันมาก
หนูเป็นคนมัน
มาน้องแป้งตืดอ่ะอันนี้ก็มันมากค่ะอ่ะ
เป็นคนมันเป็น
เออเป็นคนมันมาก
อ่ะแป้ง
คนมันไม่หรอกทำให้ชีวิตยากไปอ่ะอุ้ยมันทำไมมันดูดด้วยอ่ะ มันดูดอ่ะ
ๆไม่จริงเหรอ
ทำไมมันเหมือนมีแบบตึกขึ้นมา
เอาไม่กลัวขึ้นไหมอ่ะ
อ่ะมันโอเคยัง
อันนี้เป็นไงคะ
อันนี้มันน้อยมันขึ้นมามันน้อยนิดเดียวเองค่ะ
อืม เป็นไงคะ
มันมากแต่มันมันมากไม่เท่าไม่เท่าฝ้ายนะคะฝ้ายมันสุด
สรุปแล้วในบรรดาสี่คน
มันที่สุดตายแล้ว
เรียงจากฝ้ายฝ้ายมันสุดมาแป้งมาอุแล้วก็มามา
ใช่
คนนี้มันน้อยสุด
กูดอืม
อืม
ผิวแห้งกันหมดแต่ความมันมีแปลกเหมือนกันนะแปลกก็เลยมีโลชั่นมาให้ทาดูว่าแบบพอเราทาครีมพวกนี้แล้วสภาพผิวเราจะเปลี่ยนไปแค่ไหนอันแรกเป็นโลชั่นที่มีส่วนผสมของสารกันแดดนะคะบวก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 เนาะอันนี้ใครลอง
เขา
อ่า
นี่มีไหมเนี่ยมีไหม
ครีมหมดหรือยังคะ
นี่
วิธีการทาครีมค่ะปาดค่ะปาดลงไป
ไม่ใช่
อ๋อทำไม
มาเต็มนะคะมาเต็ม
นั่นเขาเรียกโบกแล้ว
มันเปรี้ยวๆชอบกล
มันมาจากที่ฝ้ายไม่อาบน้ำหรือเปล่าคะไอ้เปรี้ยวเนี่ย
หนูก็ว่ากันแล้วผ่านสวนส้มมาหรือเปล่า
อ่า โอ้ยหมดอายุนี่หว่าไม่ใช่เราเล่น
ดูดูดูมาในเกาหลีมันต้องแบบ
อ๋อ
ตบๆนิดนึงให้
มา
อาจจะไม่ใช่
ตบหน้าด้วยไหม
ครีมนี้เปล่าอาจจะ
ซึมซาบซึมซาบเดี๋ยวเดี๋ยวทาที่แขนเจ๊แบบจะตบหน้าอย่างเดียวเลย
ช็อตไหมอ่าความชุ่มชื่นมาแล้วค่ะจากเพิ่มขึ้นเต็มเต็ม limit เลยค่ะ
ชุ่มชื้นมาก
อ่าชุ่มชื่นมากต่อไปเป็นโลชั่นที่ผสมวิตามินอีเข้มข้นค่ะ
มาเวลาทาก็ทาสวยๆทาสวยนิดนึงก็เขาบอกว่าอย่าถูอะไรมากถ้าถูมากมันจะมันจะเหี่ยวมันจะยานเออ
อ๋อ อ๋อ มันจะปีไปทีหนึ่งโอเคขึ้นละเออแต่ขึ้นมาแค่สองขีดของคุณกูดต่อไปก็ไม่แน่
เมื่อหอยทากใช่ไหมที่มีแบบ
เมื่อหอยทากเอออ่ะให้แป้งลองอุ้ย
นี่จะทาแขนหรือทาขา
จิ้ม
อ่า อันนี้ก็ชุ่มชื่นเต็ม นี่ค่ะคุณผู้ชมเมื่อกี้ตอนแป้งขึ้นมาแค่เม็ดเดียวอันนี้ขึ้นมาชุ่มชื่น
ทำไมของฉันไม่ชุ่มชื่น
อ่ะ สุดท้ายโลชั่นเด็กนะคะ เหมาะกับคนหน้าเด็กอย่างเรา
คนที่อายุน้อยที่สุดก็ต้องลองโลชั่นเด็ก
<laughs> ทำไมทำไมทาไปแล้วแบบว่าเหมือนไม่
บาง
เหมือนไม่
ครีมอะบางแต่แขนนี่หนาเหลือเกิน
อ่ะ มาเหมือนน้องแป้งเลยค่ะ ก็คือความชุ่มชื่นมากขึ้นแล้วก็สภาพผิวนะคะ ความเรียบเนียนก็เพิ่มขึ้นด้วยเช่นกัน เห็นไหมเครื่องนี้เจ๋งมาก เพราะว่ามันสามารถทดสอบได้ว่าสภาพผิวเราตอนนั้นเป็นไงบ้างแห้ง หรือมันหรือขรุขระหรือหยาบกร้านเนาะ อันนี้ก็สามารถหาซื้อได้ตามร้านขายยาทั่วไปมีหลายยี่ห้อหลายแบบเลยค่ะ อ่า ก็ไปหาดูกันนะคะ ว่าอยากได้แบบไหนก็จะลองดู
ก็เป็นอีกอย่างนะคะที่คิดว่าหลายคนน่าจะสนใจกันค่ะ แต่ว่าตอนนี้เวลาของเราก็หมดลงแล้วนะคะ เดี๋ยวสัปดาห์หน้าเราก็จะเอาของที่น่าสนใจแปลกๆใหม่ๆมาให้ได้ทดลองกันอีกค่ะสำหรับวันนี้เดี๋ยวพวกเราลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ